มื้อนี้สิมาเว้าประโยชน์ของต้นกล้วยเด้อจ้าทุกคน ในมุมของการเฮ็ดอาหารเนี่ย ผลกล้วยนี่เป็นผลไม้ที่กินได้ทั้งสุกและก็ดิบ อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ หัวปลีเราก็เอามาเฮ็ดอาหารได้หลากหลาย บ่ว่าสิแกง สิลาบ สิยำ หยวกกล้วยเราก็เอามาเฮ็ดอาหารได้ บ่ว่าสิแกงหยวกหรือว่าหมกหยวกเนาะจ้ะ ใบตองเราก็เอามาเฮ็ดเป็นห่ออาหารก็ได้ ห่อของก็ได้ เฮ็ดเป็นกระทงก็ได้ หรือสิมาเฮ็ดเป็นภาชนะไว้ใส่ของก็ได้เนาะจ้ะ แล้วก็ในด้านของการเกษตร ลำต้นของต้นกล้วยก็สามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ ใบก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก หรือคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นได้ หน่อกล้วยก็เอาไปเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพเพื่อบำรุงพืชได้ ทุกส่วนของต้นกล้วยเนี่ยก็คือเอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้หมดทุกอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใดอยากลดต้นทุนสามารถปลูกต้นกล้วยไว้ในพื้นที่ได้เลยจ้า